สวัสดีครับ พบกับช่องปรึกษาทนายฟรีจริงใจในการทำคดีในช่องของเพจ แล้วก็ปรึกษาทนายฟรีในช่องของ YouTube นะครับ พอดีวันนี้ทนายกรเอารถมาที่โชว์รูมเพื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็ต้องรออยู่ที่นี่ถึง 4 ชั่วโมงเต็มๆ ก็เลยอัดคลิปนี้เพื่อให้ความรู้กับคนทั่วไปนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องว่า ถูกหมายจับทำยังไงดี นะครับ เวลาที่เราถูกหมายจับจากตำรวจแล้วเราทราบว่าเราถูกหมายจับเราเช็คได้หรือเรารู้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วเรามีเวลาเตรียมตัวในการที่ จะไปมอบตัวหรือในการสู้คดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย วันนี้ทนายกรก็เลยจะมาบอกทุกคนว่าถ้าใครที่ทราบว่าตัวเองถูกหมายจับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ในอันดับแรก ๆ ที่ทนายกรแนะนำเลยนะครับ ก็คือการมอบตัวตำรวจ ก่อนจะมอบตัวควรปรึกษาทนายก่อนว่ามอบตัวเสร็จแล้วโดนแจ้งข้อกล่าวหา เราควรจะพูดอะไรหรือไม่พูดอะไรเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราพูดในสิ่งที่มันทำร้ายตัวเองก็จะลำบากในการต่อสู้คดีการประกันตัว แล้วถ้าเราถูกตำรวจจับแล้วเราไปให้การ เราก็จะโดนอาจจะโดนตำรวจคัดค้านการประกันตัวโดยอ้างว่าเราหลบหนีทั้งที่เราไม่เคยหลบหนี เพราะว่าบางทีการโดนหมายจับเนี่ยบางคดีสามารถออกหมายจับได้โดยไม่ต้องมีหมายเรียก ถ้าเป็นคดีร้ายแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบว่าเราถูกออกหมายจับ สิ่งที่ต้องทำก็คือปรึกษาทนายวางแผนให้ทนายพาเข้ามอบตัว นะครับ แล้วก็เตรียมหลักทรัพย์ประกันตัว ยื่นคำร้องประกันตัวแบบ มีเหตุผลลงไป ปกติเวลายื่นประกันตัวตามปกติเวลาไปศาลเนี่ยก็ ไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรมาก ก็แค่โดนคดีขอประกันตัว แต่ถ้าเป็นคดีลักษณะเนี้ย มันเป็นคดีค่อนข้างจะ ลำบากใหญ่ แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาได้ เราก็จะใช้วิธีการในการที่จะวางรูปเรื่องคดีไปตั้งแต่ขั้นตอนของการให้ปากคำและประกันตัว เพราะฉะนั้นสำคัญมากครับ ยังไงฝากทุกคนไว้นะครับว่าถ้าถูกออกหมายจับและทราบว่าโดนหมายจับ ก็ตัดสินใจปรึกษาทนายให้เร็วนะครับ มีปัญหา อยากได้คำแนะนำเบื้องต้น อยากรู้ว่าต้องทำยังไง หรือฟังคลิปนี้แล้วยังมีข้อสงสัย ให้โทรมาปรึกษาทนายกรได้นะครับ ทนายกรยินดีให้คำปรึกษากับทุกๆคนนะครับ ใครใจร้อน ใครมีปัญหาอะไรที่มันเร่งด่วน รบกวนให้โทรมาครับ ถ้าทนายกรไม่รับให้เว้นช่วงในการโทรมาใหม่ได้นะครับ ก็ตามที่บอกไปเลยนะครับ มีอะไรก็ถ้าเป็นข้อความทางถามได้ปกติ แต่ตอบช้าหรือตอบไม่ทัน การโทรมาจะได้คำปรึกษาที่ค่อนข้างจะเร็วกว่า ยังไงหวังว่าทุกคนจะโชคดีนะครับ ไม่ถูกดำเนินคดี ไม่ถูกหมายจับ ไม่ถูกอะไรเลย ยังไงก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องไวรัสด้วย ทนายกรเป็นห่วงทุกๆคนนะครับ ไม่อยากให้ใครต้องโดนไวรัส เพราะว่าค่อนข้างอันตรายมาก วัคซีนฉีดได้ก็ฉีดนะครับ อย่าพยายามเลี่ยง ยังไงวันนี้ทนายกรขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ยังโทรเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวจะเพิ่มขั้นตอนในการไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ในเรื่องของ เรื่องของการแนะนำเรื่องการถูกออกหมายจับนะครับ แล้วต้องทำยังไง ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ